อ่ะ วันนี้น้องมีความสามารถอะไรจะแสดงให้พวกพี่ดูคะ
วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับความสามารถด้านการพูดค่ะ
หืมความสามารถด้านการพูด พูดแบบไหนเหรอ
ดิฉันสามารถนำเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่รอบตัวมานำเสนอในรูปแบบของการรายงานข่าวได้ค่ะ
ก็เริ่มเลยเนอะถ้าอย่างนั้นก็เชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ไหนอธิบายมาดิว่าไอ้นั่นมันเป็นใคร อย่ามาเถียง เออ อะไร อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
รายงานสดจากห้องส่ง Thai Talent News เหตุการณ์เมื่อสักครู่สร้างความตระหนกตกใจให้กับผู้คนในห้องส่งเป็นอย่างมาก เหตุเกิดจากหญิงคนหนึ่งวัยประมาณ ยี่สิบ ปี ได้ทะเลาะวิวาทเสียงดังผ่านการคุยโทรศัพท์กับสามี โดยเบื้องต้นคาดการณ์ว่าสาเหตุเกิดจากความหึงหวง โดยในขณะนี้ทางทีมงาน Thai Talent ได้ช่วยระงับอารมณ์โกรธของหญิงคนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข่าวต่อไปค่ะ หญิงคนหนึ่งพบวัตถุแปลกปลอมในซองขนม สันนิษฐานว่าซื้อมาจากร้านค้าโชห่วยแห่งหนึ่งในราคาประมาณ สิบห้า บาท โดยเบื้องต้นได้รับรายงานว่าทีมงาน Thai Talent จะนำชิ้นส่วนแปลกปลอมดังกล่าว ไปส่งมอบให้กับผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบต่อไปค่ะ อาทิตยารายงาน
ผมมีความสามารถในการโน้มน้าวใจคนครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นลองโน้มน้าวใจพวกพี่หน่อยสิ
เอ่อ พี่ๆคงชอบดื่มน้ำอัดลมกันมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ผมคนหนึ่งก็เคยชอบดื่มนะครับ เพราะน้ำอัดลมเย็นๆซ่าๆสดชื่นสดชื่นเนี่ยมีส่วนช่วยให้เราได้ผ่อนคลายสบายอารมณ์ใช่ไหมล่ะครับ แต่พี่ๆรู้ไหมครับว่าน้ำอัดลมนี่แหละมีโทษไม่น้อยเลยครับ ช่วงนี้เนี่ยพี่ๆรู้สึกว่าตัวเองนอนหลับไม่เต็มอิ่มหรือเปล่าครับ นั่นก็เป็นเพียงเพราะว่าน้ำอัดลมเนี่ยมีปริมาณคาเฟอีนที่สูงมากๆเลยนะครับทำให้ร่างกายของเรานั้นรู้สึกตื่นตัว หากดื่มในปริมาณมากๆเนี่ยก็จะทำให้เรานอนไม่หลับเลยนะครับ และมากไปกว่านั้นเนี่ยช่วงนี้พี่ๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักขึ้นหรือเปล่าครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำอัดลมขวดเล็กๆขวดหนึ่งเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลมากถึงแปดช้อนชากันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญไปกว่านี้นะครับ น้ำอัดลมเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งต่างๆครับ เพราะว่าในน้ำอัดลมเนี่ยมีส่วนผสมของสารกันเสียต่างๆครับ หากพี่ๆลองเลิกดื่มน้ำอัดลมเสียตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการต่อวีซ่าอายุขัยให้กับตัวเองไปอีกหลายปีเลยละครับ เรามาเลิกดื่มน้ำอัดลมเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีในอนาคตกันเถอะนะครับ ขอบคุณครับ
หนูมีความสามารถทางด้านการฟังจับใจความค่ะ
จับใจความ ถ้าอย่างนั้นน้องลองฟังที่พี่พูดแล้วลองสรุปจับใจความให้หน่อยนะ คือเรื่องเนี้ยมีอยู่ว่า เมื่อวานพี่อะเดินออกจากบ้านจะไปซื้อข้าวต้มมัดใช่ไหม ทีนี้หมาบ้านพี่มันก็เห่า พี่ก็กลัวว่ามันจะเห่าเตือนอะไรหรือเปล่า เลยฝากป้าแม่บ้านไปซื้อให้แทน
พี่ก็รอระหว่างนั้นแหละ แล้วก็เล่นกับหมารอด้วย เออเออเออหมาพี่อะชื่อโบ้ น่ารักมากเลยนะ ตัวปุลุกมากเลยด้วย แต่สักพักนึงอะป้าแม่บ้านก็โทรมาบอกว่าร้านข้าวต้มมัดอะปิด พี่แบบโอ๊ย fail เลย แต่ว่าพี่ไม่ยอมแพ้หรอก พี่ก็เลยตัดสินใจไปตลาดเอง ซื้อวัตถุดิบมาทำข้าวต้มมัด เจ้าของร้านขายวัตถุดิบอะเขาเป็นลูกคนจีน แล้วก็มีลูกชายด้วยนะหล่อมาก การงานดีมาก อยากทำเป็นสามีเลยอะ เออเออช่างมันช่างมันแล้วทีเนี้ยพอทำเสร็จอะพี่ก็ลองชิม กินไปกินมา ปรากฏว่าอร่อยเว้ย เพิ่งรู้ว่าตัวเองทำขนมอร่อย หลังจากนั้นอะพี่ก็พาโบ้ไปเดินเล่น แล้วกลับมานอนดูซีรีส์นี่แหละ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ พี่อยากทานข้าวต้มมัด แต่ร้านข้าวต้มมัดปิด พี่ก็เลยไปซื้อวัตถุดิบมาทำทานเอง ผลปรากฏว่าออกมาอร่อยมาก พี่ก็เลยค้นพบว่าตัวเองมีพรสวรรค์ทางด้านการทำขนม ใช่ไหมคะ
พูดดีน้ำเสียงน่าฟัง
ใช้น้ำเสียงและท่าทางคำพูดเนี่ยเก่งมาก
น้องฟังและจับประเด็นได้ดีมาก เรียนจบมาจากที่ไหนอะ
จบจากสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
เฮ้ย พี่ก็จบจากสาขาวิชาภาษาไทยเหมือนกัน เพราะที่นี่ได้มากกว่าภาษา
ให้มากกว่าอาชีพ
อ้าว จบเหมือนกันเหรอ
เลิศ